สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek นะจ๊ะ และนี่คือณดุจฮะ แหมก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยณดุจได้เครื่องหนึ่งมาที่จะมา preview ให้ดูก่อนนะ ตัวนี้ก็เป็น iq9.2 แหมทุกคนคงจะรอกันเครื่องนี้กันอยู่แบบนะฮะ ใจจดใจจ่อเลยทีเดียว ความที่เด็ดของตัวนี้มันอยู่ที่โปรแกรมที่เราเรียกว่า voice to Thai นะฮะ voice แปลว่าเสียงนะก็คือพูดปุ๊บพิมพ์ไทยปั๊บนะฮะ แต่โปรแกรมนี้บอกไว้ก่อนว่าจะต้องต่ออินเทอร์เน็ตเท่านั้นถึงจะใช้ได้นะฮะนาดูจะทำให้ดูก่อนนะฮะ วิธีแรกคือการกดปุ่มนี้ฮะ แล้วก็พิมพ์สมมุตินะฮะ ทดสอบการพิมพ์ กด done นะฮะ มันก็มีการ processing นะครับ processing เพื่อรอมันนะฮะก็ความช้าเร็วอยู่ที่อินเทอร์เน็ตนะก็จะเห็นว่ามีคำว่าทดสอบการพิมพ์ขึ้นมาแล้ว เจ๊ดเป็นไงล่ะ ไม่ธรรมดา เดี๋ยวเพิ่มให้ เดี๋ยวณดุจเนี่ยจะเพิ่มให้มันแบบยาวขึ้นแล้วกันนะ พรุ่งนี้จะไปเที่ยวพัทยากับป้าและแม่นะฮะ พรุ่งนี้จะไปเที่ยวพัทยากับป้าและแม่ โอ้โห มันอาจจะฟังพัทยาไม่ชัด บางทีอยู่ที่เสียงเราด้วยนะฮะ มันไม่ได้เพราะโปรแกรมมันไม่แม่นอะไรขนาดนั้นหรอก เดี๋ยวลองดูใหม่แล้วกันนะ พรุ่งนี้จะไปเที่ยวพัทยากับป้าและแม่ กดดันฮะ ก็จะแก้เป็นพรุ่งนี้จะไปเที่ยวพัทยากลับบ้านและแม่ แหม เอ่อ บางทีมันอาจจะฟังไม่ได้เพราะหนึ่งนะดุดอยู่ไกลฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวอีกทีนึงแล้วกันนะฮะ เอาจนกว่าจะได้ฮะ พรุ่งนี้จะไปเที่ยวพัทยากับป้าและแม่ ได้แล้วครับ พรุ่งนี้จะไปเที่ยวพัทยากับป้าและแม่เอ้ยเป็นไง เอาจนได้ฮะ แล้วมีความแม่นยำค่อนข้างสูง แต่ว่าเราก็ต้องพูดนะฮะ ให้มันแบบชัดนิดหนึ่ง อีกทีแล้วกันเนาะ ฉันรักเธอ นะฮะ สำเนียงแบบดัดจริตนิดนึง ก็ยังได้ครับ แหม ไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะฮะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเวลาเปลี่ยนนี่ก็คือมัน เวลามันใช้ตรงนี้นะครับ เวลาจะเปลี่ยนภาษาก็จะต้องเนี่ยฮะ ค่อยๆปรับนะพิมพ์สามารถพิมพ์ภาษาอังกฤษได้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองดูแล้วกันว่าพิมพ์ภาษาอังกฤษแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ Tomorrow I have an appointment อ่า ได้เลยครับก็แปลว่าพรุ่งนี้เนี่ยฉันมีนัดนะฮะ มีนัดหมายฮะ ไม่ธรรมดา นี่เป็นฟีเจอร์เด็ดเลย เอาล่ะงั้นเดี๋ยวเอาไว้ชมรีวิวเต็มๆกันละกัน นี่นะดูมาโชว์ให้ดูก่อนยั่วน้ำลายว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย iMobile เขาบอกเลยว่านี่เป็นลิขสิทธิ์ของ iMobile นะครับ ไม่ธรรมดา ซึ่งนดุดก็ก็บอกได้เลยว่ามันมันเจ๋งมากๆถ้าเกิดว่าทำได้แบบนี้นะฮะ เอาล่ะงั้นแค่นี้ก่อนละกันเนาะ